สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดคือเก่านะคะ มาค่ะพี่น้องคะเมนูหลังหวยออกนะคะ มั่นใจค่ะค่ะพี่น้องตัวนั้นตัวนี้นะคะ เลขออกมาแล้วสักตายบับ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  โอ้ยเบิดแนวสิว่าพี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บคือเก่านะคะพี่น้องค่ะ มาจ้าแซ่บๆกับเล็กเด้อค่ะมาเด้อจ้าผู้ใดบ่ถือเลขว่ากองกันเอาเหยาะอยู่นี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า บอกมาแล้วก็เจ็บเนาะค่ะ มาจ้าว่าจำนำกันพี่ว่าจำพี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะเมนูที่ คนที่อยู่ที่อยู่นำเฮาฮอดอันสิ้นเดือนเนาะจ้าพี่น้องจ้า พี่ของแซ่บค่ะ ลืมบีบบักนาวจ้ะ แซ่บคือเก่าจ้ะ มาเด้อจ้ะจำนำกันเด้อค่ะ คำใหญ่ๆค่ะบัดนี้ หาวใส่ดองๆ มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ สุดท้ายมานั่งกินปลากระป๋องค่ะพี่น้องค่ะ สมน้ำหน้าเจ้าของค่ะ เว้ามาน้ำตาก็สิไหลจ้ะพี่น้องจ้า เลขออกมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าสักตายว่าสัน โอ้ย น้ำตาสิไหลค่ะ ปานนั้นบอกพี่บอกน้องแล้วค่ะ อันเตรียมเอิ่นเจเล็กผู้เด้บัดนี้ มาจงมาเจเนาะแต่ค่ะ เจกินปลากระป๋อง บืนตายไปค่ะพี่น้องคะ สร้างออกว่าแสบคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า เจ็บคักค่ะงวดเนี่ย อีผู้ใดเป็นคือเล็กนะคะพี่น้องคะ ผู้ใดถูกก็ดีใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ถูกก็มาจ้ะมาจำปลากระป๋องนำกันค่ะ นี่อะค่ะ อยู่ฮอดสิ้นเดือนพุ่นละเดือนนี้ จังใดก็ตามค่ะพี่น้องคะ โอ้ยน้ำตาสิไหล เว้าแม่ละกะ เว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์นะคะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เมนูนี้บ่ได้หากินง่ายเด้อจ้ะ นอกจากว่า บ่ถืกเลขค่ะพี่น้อง บ่มีเงิน เงินเบิดจ้ะ หืมพี่น้องคะ เมนูหลังหวยออก ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะแล้วก็ คาดว่าจะอยู่กับเลขฮอดสิ้นเดือนเนาะค่ะ จื้อค่ะบัดนี้ จื้อคักปานหยังค่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดได้ก็ผู้ใดถืองวดนี้ก็เล็กก็ดีใจนำเด้อค่ะผู้ใดบ่ถือก็ นี่ค่ะมาจ้ำนำกันค่ะพี่น้องคะ มาจ้ำนำกันค่ะแซ่บๆ โอ้ยเจ็บหนักค่ะพี่น้องงวดนี้ หนักเติบอยู่ค่ะ เดี๋ยว คันสิไปขออยู่วัดกะหลวงพ่อก็คือสิบ่ให้อยู่นำดอกเนาะจ้างวดนี้ จ้าพี่น้องจ้าผู้ใดอันนี้ก็ผู้ใด ผู้ใดบ่ถือกับผู้ใดถือกินก็เล็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เล็กเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เนาะค่ะเล็กขอโตลาพี่ลาน้องไปทำใจก่อนเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ